สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมาแล้วครับทุกคน มาแล้วนะครับมาพร้อมกับคำว่า Here we go เรียบร้อยครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดครับตอบรับข้อเสนอ 70 ล้านยูโรครับปล่อยคาเซมิโร่ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาฟังข่าวนี้กันหน่อยนะครับเมื่อลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอโรมาโน่เนี่ยนักข่าวคนนั้นก็บอกว่าเรอัลมาดริดตอบรับข้อเสนอของแมนยูแล้วที่จะคว้าตัวคาเซมิโร่ไปร่วมทีมด้วยค่าตัว 60 ล้านยูโรพ่วง add-on อีก 10 ล้านยูโร แมนยูเนี่ยหันมาให้ความสนใจในตัวของคาเซมิโร่เพื่อดึงมาเติมแดนกลางและนักเตะเองเนี่ยก็ต้องการหาความท้าทายใหม่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยใกล้เป็นความจริงมากยิ่งขึ้นครับเมื่อคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยกุนซือของมาดริดยืนยันว่านักเตะต้องการย้ายออกจากทีมและพวกเขาเนี่ยจะไม่ขวางทางซะด้วย แต่ว่าล่าสุดก็มีรายงานบอกว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยตอบรับข้อเสนอของปีศาจแดงแมนยูแล้วซึ่งจะมาในรูปแบบของค่าตัว 60 ล้านยูโรและมี add-on อีก 10 ล้านยูโร คาเซมิโร่ครับก็ตกลงสัญญาส่วนตัวกับแมนยูแล้วเช่นกันโดยจะมีระยะเวลา 4 ปีมาพร้อมกับออปชั่นขยายเพิ่มได้อีก 1 ปี ส่วนในเรื่องของค่าเหนื่อยเนี่ยคาเซมิโร่ครับจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของแมนยูแต่ไม่ถึงกับมากเป็น 2 เท่าจากที่เขาเนี่ยเคยรับกับเรอัลมาดริดเหมือนที่ข่าวเนี่ยว่าไว้ก่อนหน้านี้ และต่อจากนี้ไปครับจะเป็นขั้นตอนของการตรวจร่างกายตามด้วยการเคลียร์เรื่องวีซ่าให้เสร็จสิ้นในช่วงสุดสัปดาห์นี้ แม้ว่าแมนยูเองครับจะเซ็นสัญญากับคาเซมิโร่มาร่วมทีมได้ในช่วงสุดสัปดาห์นี้แต่เขาเนี่ยก็จะไม่ทันพบกับลิเวอร์พูลในคืนวันจันทร์เนื่องจากจำเป็นต้องลงทะเบียนนักเตะก่อนเที่ยงของวันศุกร์ แมนยูครับพบกับความพ่ายแพ้มาแล้วนะ2เกมแรกของฤดูกาลและหวังว่าการได้คาเซมิโร่มายืนแดนกลางเนี่ยจะช่วยให้ทีมของพวกเขามีฟอร์มที่ดียิ่งขึ้น ตำแหน่งแดนกลางครับเป็นตำแหน่งที่พวกเขาเนี่ยตามหามาตลอดทั้งช่วงซัมเมอร์นี้โดยก่อนหน้านี้เนี่ยหมายตาเฟรงกี้เดยองเอาไว้แต่นักเตะเนี่ยไม่อยากจะมานะฮะ และเหมือนว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยยังไม่พอครับอยากจะเสริมทัพอีกในตำแหน่งแนวรุกแบ็คขวารวมถึงผู้รักษาประตูสำรองด้วยนะครับโอ้โหเหมือนว่าจะยังไม่พอนะครับตอนนี้ก็ Here we go เป็นที่เรียบร้อยครับได้ตัวคาเซมิโร่มาแล้วในแดนกลางนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าวิธีการเล่นปรับแผนการเล่นจะเป็นยังไงสำหรับคาเซมิโร่นะครับ สุดจัดประหลัดบอกมาแมนยูแล้วนะครับย้ายถิ่นฐานเลยนะครับ